สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนิทานเรื่องหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า ไม้กายสิทธิ์ของมะลิ ตอนที่หายไปครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปในเรื่องราวของมะลิเนี่ย ผมมีคำถามหนึ่งอยากจะชวนให้ทุกคนลองคิดตามกันเล่นๆนะครับว่า เอ เวทมนต์ที่แท้จริงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ลองเก็บคำจานี้ไว้ในใจ แล้วไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันในเรื่องนี้เลยครับ เอาละครับ ตัวละครเอกของเราในวันนี้ก็คือเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ามะลินั่นเองมะลิเนี่ยนะเขามีของรักของหวงอยู่ชิ้นหนึ่งครับ เป็นของที่เธอเชื่อว่ามันมีพลังวิเศษสุดๆไปเลย ใช่แล้วครับ มันก็คือไม้กายสิทธิ์คู่ใจของเธอนั่นเอง เรื่องมันเริ่มในเช้าวันหนึ่งครับ อากาศดีดีมะลิตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวอยู่นอกหน้าต่าง เธอก็ยิ้มเลยครับ คิดในใจว่า เดี๋ยวจะหยิบไม้กายสิทธิ์อันโปรดเนี่ย ออกไปเล่นทักทายพวกเพื่อนๆตัวน้อยซะหน่อย แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นครับ ตอนที่เธอกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบไม้กายสิทธิ์ที่หัวเตียง ที่ที่เธอวางไว้ประจำเลยนะ ปรากฏว่ามันว่างเปล่า เอ๊ะ ไม้กายสิทธิ์หายไปไหน โอ้โห จากที่อารมณ์ดีๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ หายวับไปกับตาเลย เหลือแต่ความกังวลใจเต็มไปหมด เอาละสิครับ ทีนี้ภารกิจตามหาไม้กายสิทธิ์ก็เลยต้องเริ่มขึ้นทันทีเลยมะลิไม่รอช้าครับ ออกตามหาของรักของห่วงไปทั่วทั้งหมู่บ้านเลย เธอเริ่มจากที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนเลย ในห้องนอนของตัวเองนี่แหละ ก้มไปดูใต้เตียงก็ไม่มี ลองหาใต้หมอนดูก็ไม่เจอ เอ๊ะ หรือว่าจะอยู่ในตะกร้าดอกไม้ที่ชอบเอาไปซ่อนเล่นนะ ก็ไม่มีอีก อ๋อ ยิ่งหายิ่งใจแป้วเลยครับ ไม้กายสิทธิ์หายไปไหนกันเนี่ย พอหาในบ้านไม่เจอมะลิก็วิ่งปุ๊บออกจากบ้านเลยครับ จุดหมายแรกของเธอก็คือร้านขายขนมของคุณยายใจดี แต่ว่าคุณยายก็ได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ ไม่เห็นเลย จากร้านขนม เธอก็วิ่งต่อไปที่คุณลุงช่างไม้ครับกำลังทำงานง่วนอยู่เลย คุณลุงก็ใจดีนะ วางมืองานแล้วก็ช่วยมองหาให้ แต่ก็ไม่เจออีกแล้วค่ะ ที่สุดท้ายแล้วครับ ด้วยความที่เริ่มจะท้อใจแล้วเนี่ย เธอก็เลยลองไปกระซิบถามเจ้าแมวอ้วนที่นอนอุตุอยู่หน้าร้านหนังสือดู แต่เจ้าเหมียวก็แค่ปรือตาขึ้นมามองแวบหนึ่งแล้วก็หลับต่อ เฮ้อดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่มีใครช่วยมะลิได้เลยจริง ๆ ครับ ตอนที่มะลิกำลังจะถอดใจ เดินคอตกแบบโหหมดหวังแล้วกำลังจะกลับบ้านนั่นเอง จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาครับ เป็นเสียงที่ไม่ได้มาให้คำตอบเรื่องไม้กายสิทธิ์นะ แต่เป็นเสียงที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เสียงนั้นมันแว่วมาจากทางชายป่าครับ เป็นเสียงร้องเล็กๆ ที่ตะโกนว่าช่วยด้วย วินาทีนั้นมะลิลืมเรื่องไม้กายสิทธิ์ไปสนิทเลย สัญชาตญาณมันบอกให้เธอรีบวิ่งตามเสียงนั้นเข้าไปในป่าทันที พอวิ่งเข้าไปนะครับ เธอก็เจอต้นตอของเสียงเป็นลูกกระรอกตัวน้อยๆครับกำลังติดอยู่ในเถาวัลย์ที่พันกันยุ่งเหยิงไปหมดเลย ยิ่งดิ้นก็เหมือนจะยิ่งโดนรัดแน่นขึ้น สถานการณ์นี้แหละครับที่จะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของมะลิเลย แวบแรกเลยนะครับมะลิทำตามความเคยชิน เอื้อมมือไปข้างหลัง กะว่าจะหยิบไม้กายสิทธิ์ออกมา เสกให้เถาวัลย์มันคลายออก แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ อ้าว ไม้กายสิทธิ์มันหายไปนี่นา แล้วทีนี้ในสถานการณ์ที่ไม่มีเวทมนต์ให้พึ่งแล้ว เธอจะทำยังไงล่ะครับ มะลิไม่ลังเลเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เธอตัดสินใจทันทีว่า ต่อให้ไม่มีไม้กายสิทธิ์ เธอก็ต้องช่วยให้ได้ เธอก็ค่อยๆ ใช้สองมือเล็กๆของเธอเนี่ยแหละครับ ค่อยๆ แกะเถาวัลย์ออกทีละเส้น ทีละเส้นอย่างเบามือที่สุด จนในที่สุดเจ้ากระรอกน้อยก็เป็นอิสระ แล้วการกระทำที่ดูเหมือนจะเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละครับ ที่กำลังจะนำไปสู่บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ทำให้มะลิได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่า เวทมนต์ด้วย พอเป็นอิสระแล้วเนี่ย เจ้ากระรอกน้อยก็มองหน้ามะลิเหมือนอยากจะขอบคุณ แล้วมันก็วิ่งหายแวบเข้าไปในพุ่มไม้แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็กลับออกมา พร้อมกับคาบบางสิ่งบางอย่างมาด้วย เหมือนเป็นของขวัญเพื่อตอบแทนน้ำใจของมะลิ ใช่แล้วครับ สิ่งที่มันคาบกลับมาให้ก็คือ ไม้กายสิทธิ์ของมะลินั่นเอง เรื่องของเรื่องก็คือ เจ้ากระรอกเนี่ยไปเจอมันตกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็เลยเก็บเอาไว้ให้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าการทำความดีของมะลิจะนำของรักของเธอคืนกลับมาแบบนี้ แล้วก็ในวินาทีนั้นเองครับ ที่มะลิเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาทันทีเลยว่า เวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่พลังจากไม้กายสิทธิ์ แต่คือหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นต่างหาก โห เป็นประโยคที่เรียบง่าย แต่ความหมายลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับมะลิก็ยังรักไม้กายสิทธิ์ของเธอเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ตอนนี้เธอได้เรียนรู้ที่จะใช้เวทมนต์ที่แท้จริง ที่มีพลังยิ่งกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือเวทมนต์แห่งความเมตตากรุณาที่อยู่ในหัวใจของเธอเอง เรื่องราวของมะลิก็จบลงอย่างน่ารักแบบนี้นะครับ ทีนี้เราลองกลับมาที่คำถามตอนแรกที่เราคุยกันไว้ แล้วสำหรับพวกเราล่ะครับ เวทมนต์ที่เราสามารถหาเจอได้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันคืออะไรกันนะ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ไกลเลย อาจจะซ่อนอยู่ในการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามอบให้คนรอบข้างในแต่ละวันก็ได้นะครับ